สีสัน
ครับ
หน้าร้อนนี้ซัมเมอร์สีสันของพฤกษาจะมีอยู่และฉูดฉาดทีเดียว
ใช่แล้วฮะไปกันที่จังหวัดลพบุรีก่อนเลยนะครับทางด้านของดอกกัลปพฤกษ์ตอนนี้บานสะพรั่งแล้วนะครับผลิบานสองฝั่งถนนสาย 2 บ้านถ้ำบ่อทองอำเภอพัฒนานิคมจังหวัดลพบุรีครับ เมื่อเริ่มเข้าสู่ฤดูร้อนแสนอบอ้าวแบบนี้ครับเป็นช่วงเวลาของดอกไม้หลายชนิดบานสะพรั่งสวยงามล่าสุดที่จังหวัดลพบุรีครับดอกกัลปพฤกษ์ผลิบานสะพรั่งเต็มสองฝั่งถนนสาย 2 บ้านถ้ำบ่อทองอำเภอพัฒนานิคมจังหวัดลพบุรีนะครับและด้วยความที่งดงามของดอกกัลปพฤกษ์บนสองฟากถนนเส้นวัดถ้ำบ่อทองตำบลช่องสาริกาก็ทำให้มีนักท่องเที่ยวมาจอดรถเก็บภาพความงดงามเป็นที่ระลึกกันอย่างคับคั่งเลยนะครับซึ่งทางทีมข่าวก็ลงพื้นที่พบต้นกัลปพฤกษ์ที่กำลังออกดอกบานสะพรั่งสวยงามเต็มต้นนะครับริมสองฝั่งยาวไปประมาณ 2-3 กิโลเมตรเลยนะครับก็อวดโฉมให้กับผู้ใช้รถใช้ถนนที่ขับผ่านและนักท่องเที่ยวจากใกล้ไกลครับได้สัมผัสกับความงดงามครับ
ดร.พันลบภัทรบดีครับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลช่องสาลิกาเล่าให้ฟังว่าต้นกัลปพฤกษ์นะครับจะออกดอกทุกปีในช่วงปลายเดือนกุมภาพันธ์จนถึงปลายเดือนมีนาคมแล้วจะร่วงโรยไปซึ่งขณะนี้ดอกเริ่มออกเป็นสีขาวแล้วหากจะมาเที่ยวชมความสวยงามเส้นนี้นะครับดอกจะเป็นสีชมพูสวยที่สุดในช่วงต้นเดือนมีนาคมจึงขอเชิญชวนครับก่อนที่ดอกจะโรยราไปสำหรับช่วงเวลาที่ถ่ายรูปที่สวยที่สุดนะครับคือช่วงแสงเช้านะครับคือ 7 โมงถึง 9 โมงและช่วงเย็นครับช่วง 16:30 น.เป็นต้นไปนะครับ